ส่อแวว เลิกคบ ลุงพลเปลี่ยนไป ทำเมียหมอปลาน้ำตาตก โพสต์เป็นนัย คนลืมบุญคุณคน กรณีหมอปลา หรือนายจีรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสี โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า คนสามประเภทที่ไม่ควรลืมในชีวิต หนึ่ง คนที่ช่วยเราในยามลำบาก สอง คนที่เดินจากเรายามลำบาก สาม และคนที่ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ในวันที่เราแย่ มิตรแท้จะปรากฏตัว ตอนลำบากเรามีใคร ตอนสบายอย่าคิดไปหลงคนอื่น ให้ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรื่องดีๆบางครั้งสอนเราไม่ได้ แต่เรื่องร้ายๆบางครั้งอาจสอนเราได้เสมอ มีความสุขกับวันหยุดเกือบยาวนะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เพื่อนแท้คนหนึ่งมีค่ากว่าญาติหมื่นคน หมอปลาได้กล่าวไว้ ทั้งนี้ยังโพสต์รูปน้ำฟ้าภรรยาพร้อมระบุข้อความว่า น้ำตาเป็นคำพูดที่แทนความรู้สึกได้ดีที่สุด บางทีเสียความรู้สึกมากจนไม่อยากพูด หนูคิดถึงหมอปลาที่สุด กอดหนูหน่อย ล่าสุดวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสาม นางสาวรพัฒน์สอน ฤทธิธนไพบูลย์ หรือน้ำฟ้า ภรรยาหมอปลา เปิดเผยว่าสาเหตุที่ตนเดินทางมาหานายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เพราะว่าตนอยากให้ผู้ใหญ่ไปร้องขอความเป็นธรรม เรื่องคดีน้องชมพู่ จะมาถามว่าจะไปด้วยกันหรือไม่ เพราะวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม จะไปถามความคืบหน้าทางคดีกับผู้การมุกดาหาร โดยเมื่อช่วงเช้ามีประเด็นดราม่า ตนร้องไห้น้อยใจที่มาหาลุงพลกับป้าแตน แล้วทั้งสองคนไม่อยู่บ้าน ทั้งๆที่นัดกันเอาไว้แล้ว สามวันก่อนหน้านี้ ตนเดินทางมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วมียูทูบเบอร์บอกว่าลุงพลไม่อยู่ ยอมรับว่าแอบน้อยใจ ตอนแรกยังคิดว่าเขาอำกันเล่น แต่พอไปที่บ้านก็ไม่เจอลุงพลจริงๆ ในใจก็ยังงงๆ คิดว่าทำไมนัดกันแล้ว ผิดนัดกันแบบนี้ เสียใจถึงกับต้องขับรถออกจากบ้านกกอก เพื่อไประงับสติอารมณ์ อย่างไรก็ตาม ตนยืนยันว่าจะยืนเคียงข้างลุงพลกับป้าแตนเหมือนเดิม ถ้าลุงกับป้าไม่ทิ้งตนก่อน ส่วนคดีน้องชมพู่ ตนยังให้ความสนใจ และอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน ตนขอคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ทางด้านนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลากล่าวว่า คิดว่าภรรยาน้อยใจ ตนอยู่กินกันมาห้าปี เพิ่งเห็นน้ำตาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นเหตุการณ์ที่แม่ภรรยาป่วยเข้าโรงพยาบาล ภรรยาเป็นคนร้องไห้ยากมากๆ เรื่องจะโกรธลุงพลหรือไม่ ยอมรับว่าตนสบายสบาย เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย นัดจะช่วยคนอื่นแล้วโดนยกเลิก หรือโดนเท เจอบ่อย จะชินมากกว่าภรรยาที่ไม่เผื่อใจ ให้ใจเกินไป เพราะคิดว่าให้ใจแล้วย่อมได้ใจกลับมา ทั้งนี้ตนได้คุยกับนายนิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกและภรรยาของผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วซึ่งจะเดินทางไปวันที่แปดถึงวันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกสามที่จะถึงไปถามความคืบหน้าทางคดีกับผู้การมุกดาหารการได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่หวังว่าจะได้เห็นผู้ร้ายตัวจริงในเร็วๆวันนี้ ทางด้านนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าตนไม่รู้มาก่อนว่าภรรยาหมอปลาจะมาหาที่วัดมาเจอกันก็โดยบังเอิญเรื่องที่ถูกนายแต่ฟ้องร้องตนไม่ได้กังวลอะไรเขาคิดจะฟ้องคงต้องปล่อยให้เขาฟ้องไปซึ่งตำรวจยังไม่ได้เรียกตนไปสอบเรื่องคดีน้องชมพู่ตนไม่ขอก้าวล่วงคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านมามีเรื่องอึดอัดใจหลายประเด็นชาวบ้านขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ไว้ใจกันสำหรับเรื่องคลิปเสียงที่มีคนเอาไปแชร์ก็มีเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้างจริงเป็นบางเรื่องตนไม่ขอชี้แจงเรื่องคลิปเสียงดีกว่าแต่อยากฝากพี่น้องชาวบ้านกกอกให้รักใคร่กันเหมือนเดิมฝากยูทูบเบอร์หรือนักข่าวที่มาทำข่าวขอให้นำเสนอเรื่องจริงไม่เจาะข่าวจนทำให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกันเพราะบ้านกกอกยินดีต้อนรับทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ